สวัสดีครับ วันนี้อยากจะมาแบ่งปันข้อมูลสำหรับคนที่กำลังมองหากล้องแบบ GoPro ในราคาที่ประหยัดกว่า เชื่อว่าหลายๆคนเห็นคนอื่นเล่นกันแล้วอ่ะก็อยากจะซื้อมาเล่นเองบ้าง แต่พอไปร้านจริงๆ โอ้ราคา 14,000 สำหรับตัวรองนะครับ หรือ GoPro Hero 4 Black ตัวท็อปก็ 18,000 ประมาณนี้ จะซื้อมาเล่นมันก็ซื้อไม่ลงจริงๆนะครับ <laughs> คือผมกับเพื่อนก็เป็นหนึ่งในนั้นที่จะซื้อมาหลายครั้งมากแล้วล่ะ แต่พอคิดดูจริงๆ คือเราซื้อมาถ่ายเล่นเฉยๆนะครับราคาขนาดนี้มันก็ยังซื้อไม่ลง เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่มองหาทางเลือกอื่นเนี่ย เดี๋ยวนี้เนี่ยก็มีค่อนข้างให้เลือกหลายตัวเหมือนกันนะครับ ตัวที่จะมาแนะนำวันนี้ก็คือตัว SJ4000 นะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปล่าสุดในช่องของเราเนี่ย ที่โปรดิวเซอร์กับเพื่อนวัยรุ่นไปเที่ยวสวนน้ำกันนะครับ ก็คือถ่ายด้วยตัวนี้นั่นแหละสำหรับวิดีโอนี้เพื่อไม่ให้ยาวจนเกินไป ผมคงเน้นไปแค่ที่ข้อมูลหลักๆ ที่คงจะเอาไปใช้เปรียบเทียบกับตัว GoPro นะครับ ว่ากล้องตัวนี้เนี่ยมันด้อยกว่าเยอะไหมคุ้มค่ากับการซื้อมาใช้แทน GoPro ไหม เอาข้อดีอย่างแรกก่อนเลยแล้วกันนะครับ นั่นก็คือราคานั่นเอง ตัวนี้โปรดิวเซอร์ของเราซื้อมา 3,500 บาทถ้วน ในราคานี้เนี่ยได้ของเรียกว่าครบมากนะครับ ก็คือได้ตัวกล้อง ได้ตัวเคสกันน้ำซึ่ง 2 อย่างนี้ก็จะเป็นสิ่งหลักๆแหละที่ต้องใช้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังแถมพวกเมาส์ต่างๆอีกมากมาย ซึ่งคงจะเอามาไม่ได้มาโชว์ให้หมดนะครับ แต่ว่าอย่างที่เห็นในคลิปอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง มีเอาไปติด handlebar จักรยานไปติดอะไรผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เพราะมีหลายอย่างมาก นอกจากนั้นยังแถม selfie stick มาให้ด้วยอันนึง อันนี้โปรดิวเซอร์เราไปอ้อนวอนขอมา <laughs> ไม่ทราบว่าที่ถ้าซื้อร้านอื่นจะได้แถมหรือเปล่านะครับ ในราคา 3,500 บาทถ้วนเนี่ย ก็จะได้กล้องที่เรียกว่าหน้าตาเหมือน GoPro เป๊ะเลยนะครับ มีให้เลือกหลายสีน่าจะประมาณ 5-6 สี ถ้าเลือกสีเทาเนี่ยพูดจริงๆคือยิ่งเหมือน GoPro เข้าไปใหญ่เลย ทั้งขนาดและหน้าตานะครับ ข้อดีก็คือว่าเราสามารถใช้พวก accessory ต่างๆของ GoPro ได้เลย เพราะมันขนาดเท่ากัน เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้ที่คาดตัวหรือที่คาดหัวอะไรเนี้ย ก็สามารถซื้อของ GoPro ได้เลย แล้วเอามาใช้ด้วยกันได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะหาซื้อพวก accessory พวกนี้ง่ายเลย ส่วนในเรื่องวัสดุที่เอามาใช้ทำกล้องเนี่ย ไม่น่าเชื่อจริงๆว่ากล้องราคาแค่ 3,500 บาท คือถ้าหลับตาแล้วถืออยู่เนี่ย รู้สึกว่าเหมือนถือ GoPro อยู่เลย ส่วนแง่ของการใช้งานก็พูดได้เลยว่าใช้ได้จริงนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าไปถึงปั๊บใช้ไปนิดเดียวพัง เคสกันน้ำก็กันน้ำได้จริง ก็อย่างที่เห็นได้ในคลิป อันนั้นก็เป็นแง่ของตัวกล้องไปแล้วนะครับ ก็คือใช้ได้ดูดีไม่มีปัญหา ทีนี้มาสิ่งที่สำคัญหลักๆกันบ้างดีกว่า ก็คือ ไฟล์ภาพที่กล้องตัวนี้ถ่ายออกมา ก่อนอื่นต้องขอบอกเลยว่าถ้าต้องการถ่าย 4K เนี่ยกล้องตัวนี้ทำไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการ 4K เนี่ยยังไงก็คงต้องไปซื้อ GoPro หรือกล้องตัวอื่น อีกอย่างหนึ่งที่กล้องตัวนี้ทำไม่ได้เนี่ย และอาจจะสำคัญกว่าใช่ไหมเพราะ 4K เนี่ยพูดจริงๆ หลายๆคนก็ยังไม่มีทีวี 4K YouTube บ้านเราดูความละเอียดแค่ 360 บางทีเน็ตก็กระตุกละใช่ไหมครับแต่สิ่งที่สำคัญกว่าคือ หลายๆคนน่าจะอยากทำ slow motion ใช่ไหมครับซึ่งตัวเนี้ย ก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้น่าเสียดายนิดนึง ก็คือถ้าต้องการถ่าย slow motion เนี่ย ก็คงต้องไปกล้อง GoPro หรือกล้องรุ่นอื่น อย่าง GoPro Black ตัวท็อปเนี่ยทำได้ถ่ายที่ความละเอียด 1080p ก็คือ Full HD นั่นแหละ ได้ที่ 120 เฟรมต่อวินาทีใช่ไหมครับ ก็คือถ้าเอามา slow motion หลังเอามาตัดต่อ slow motion เนี่ย น่าจะทำให้ช้าลงได้ประมาณ 4-5 เท่าเลยใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยถ่ายได้มากสุดความละเอียดมากสุดที่ Full HD เหมือนกัน 1080p แต่ความ frame rate เนี่ยได้แค่ 30 เฟรมต่อวินาที ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือในเมนูของกล้องตัวนี้หรือในกล่องเนี่ยอาจจะเขียนไว้ว่าสามารถถ่ายสมมุติถ้าลดความละเอียดลงมาหน่อยที่ 720p เนี่ยใช่ไหมครับก็น้อยกว่า Full HD นิดนึง จะสามารถถ่ายที่ 60 เฟรมต่อวินาที เราก็อาจจะคิดว่า เอ้ยลองถ่ายแค่ 720p แล้วเอามาทำ slow motion ก็ทำ slow motion ได้ 2 เท่า แต่ผมลองถ่ายดูจริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่า โหมดเนี้ยครับมันถ่าย 60 เฟรมก็จริง แต่เหมือนมันเอาเฟรมเดิมเนี่ยมาซ้ำ2ครั้งใช่ไหมเพราะนั้นก็คือเหมือนจริงๆถ่ายอยู่แค่ที่ 30 เฟรมต่อวินาทีเนี่ยแหละ แต่เอาเฟรมเดิมเนี่ยมาคูณ 2 พูดง่ายก็คือใช้ไม่ได้นั่นเอง เอาไปทำ slow motion ก็ไม่ได้เหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นหลักๆกล้องตัวนี้ถ่าย slow motion ไม่ได้ นั่นเองพูดง่ายๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นความละเอียดที่กล้องนี้ถ่ายได้เนี่ยก็จะมี 1080p ที่ 30 เฟรมต่อวินาที หรือ 720p ที่ 30 เฟรมต่อวินาทีเหมือนกัน เราก็จะมีพวกความละเอียดที่ต่ำกว่านี้อีกประมาณ 2 ระดับใช่ไหมครับที่ต้องถ้าต้องการถ่ายแบบเพื่อประหยัด memory ซึ่งคิดว่าคนส่วนใหญ่ถ้าเอาไปใช้เนี่ยก็คงใช้ที่ ถ่าย Full HD ที่ 30 เฟรมต่อวินาทีอยู่แล้ว ก็พูดง่ายคือใช้อยู่แค่ที่โหมดเดียว ในส่วนของมุมมองภาพเนี่ย เขาบอกไว้ว่ากล้องตัวเนี้ย มีความกว้างของภาพที่ 170 องศาเลยใช่ไหมครับ ซึ่งก็ถือว่ากว้างมาก กว้างกว่า GoPro และกล้องรุ่นอื่นๆหลายตัวเลยใช่ไหมครับ ซึ่งก็มีแน่นอนมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือ สามารถเก็บมุมมองได้กว้าง เวลาถ่ายเซลฟี่ตัวเองอย่างเงี้ยครับ ก็คือจะเห็นทั้งตัวเองแล้วก็วิวข้างหลังเก็บได้เยอะมากเลย ไม่ใช่ว่าถ่ายเซลฟี่แล้วอยู่ดีเห็นแค่หน้าตัวเอง <laughs> อย่างนั้นก็ไม่มีประโยชน์ ซึ่ง แต่ข้อเสียเนี่ยก็คือว่ามุมมองเนี่ย ขอบจะค่อนข้างเบี้ยวเยอะพอสมควร อย่างที่เห็นได้ในคลิปนะครับ ก็คือถ้า เวลาแพนไปซ้ายไปขวาเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเวลาถ่ายวิวใช่ไหมครับ แล้วก็แพนขึ้นแพนลงเนี่ย พวกเส้นตรงเนี่ยจะเบี้ยวค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมแบบเห็นได้ชัดมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าไม่ใช่ถ่ายวิวเนี่ย เอาไปถ่าย action อย่างที่ เราคงเอาไปใช้กันเนี่ยครับก็จะอาจจะไม่รู้สึกตรงนี้มากเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ คือจะไม่รู้สึกความเบี้ยวมากเท่าไหร่ เพราะถ้าเกิดถ่ายวิวเนี้ยมันก็จะมีเส้นตรงเยอะอย่างพวกตึกพวกอะไร แต่ถ้าถ่ายตัวเองวิ่งไปวิ่งมาเล่นน้ำดำน้ำเล่นสกีอะไรเงี้ย คงผมคิดว่าไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ด้อยกว่า GoPro ก็คือว่าเราไม่สามารถปรับความกว้างของมุมมองได้นะครับ ก็คืออย่าง GoPro เนี่ยเราจะเลือกรู้สึกได้ 3 ระดับมั้งรุ่นล่าสุด ก็คือจะมีกว้างสุด ซึ่งก็ไม่กว้างเท่าตัวนี้หรอกประมาณ 120 หรือ 140 องศา อันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆ แต่สามารถเลือกกว้างสุด แล้วก็ กว้างน้อยลงมา แล้วก็แคบที่สุด ซึ่งก็อาจจะเป็นข้อได้เปรียบ นิดนึงของ GoPro นะครับ แต่ก็ราคามันก็ <laughs> อย่างว่าเพิ่มขึ้นอีกเยอะ ในเรื่องของระบบกันสั่นกล้องตัวนี้ไม่มีนะครับ มีเฉพาะเวลาถ่ายรูปเฉยๆ แต่ถ้าจะถ่ายวิดีโอเนี่ยก็คือจะไม่มี ซึ่งแต่ GoPro ก็ไม่มีเหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะเป็นข้อด้อยของกล้องตัวนี้ก็คือใช้ถ่ายในที่แสงน้อยเนี่ย ภาพจะเรียกว่า ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเรียกไม่สวยเลยดีกว่า แค่พอใช้งานได้ แต่ซึ่งก็เป็นพูดจริงเป็นแบบเดียวกันกับกล้อง Action Cam ทุกรุ่นนะตอนนี้ คือถ่ายตอนกลางคืนเนี่ยไม่ได้ออกแบบมาให้ทำงานอยู่แล้ว ถ้าไปถ่ายก็แค่พอเก็บภาพได้ แต่ความสวยของภาพเนี่ยไม่ต้องหวังเลยครับ ทีนี้เรามาดูคุณภาพของภาพเวลาถ่ายตอนกลางวันกันบ้าง ใช่ไหมครับ ซึ่งคงจะเป็นสิ่งที่หลายๆคนเนี่ยสิ่งหลักๆที่หลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะถ่ายตอนกลางวันมันสู้ GoPro ได้ไหม ผมบอกเลยว่า คุณภาพของภาพเนี่ยไม่น่าเชื่อครับ <laughs> สวยกว่าที่คิดไว้เยอะมากเลย ก็คือภาพเนี่ยคมชัดและสีสด ยิ่งถ้าเรามาถ่ายแล้วก็ตัดต่อลง YouTube ซึ่งคิดว่าหลายๆคนก็คงจะใช้แบบนั้นเป็นหลักๆเนี่ยครับภาพเนี่ย พูดง่ายๆดูหลายๆครั้งดูไม่ออกเลยว่ามันต่างกับ GoPro ยังไงนะครับ <laughs> ก็คือ ถ้าไม่ได้เอามาเทียบกันจริงๆเนี่ยยิ่งใน YouTube เนี่ยแทบจะมองไม่ออกเลย แต่สมมุติถ้าต้องให้ลงรายละเอียดกันจริงๆเนี่ยก็คืออาจจะบอกว่า ภาพของกล้องตัวนี้อาจจะมีความคมเยอะไปนิดนึง ใช่ไหมเหมือนใส่ sharpening มาเยอะไปนิดนึง แล้วก็ สีของภาพเนี่ยจะแต่งไว้สดไปนิดนึง แล้วก็ contrast เนี่ยจะใส่ค่อนข้างเยอะไปนิดหนึ่ง ซึ่งจริงๆก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรมากนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าเป็นอย่างกล้อง GoPro หรือพวก Action Cam ที่แพงกว่านี้มันก็จะเลือกโปรไฟล์ของภาพได้ อาจจะให้ เป็นโปรไฟล์ที่ภาพสีจะจืดๆกว่านี้ contrast ต่ำๆ แล้วก็ความคมน้อยๆใช่ไหมเพื่อ เหมือนถ่ายไปเพื่อไปแต่งสีแต่ง contrast อะไรเนี่ยทีหลัง แต่กล้องตัวนี้คือทำอย่างนั้นไม่ได้ คือถ้าถ่ายมาจืดตอนแรกแล้วจะมาเพิ่มความสดแต่งตรงนู้นตรงนี้เนี่ย มันจะแต่งได้ ง่ายกว่า แต่ถ้าใส่ contrast อะไรมาแล้วเนี่ย จะไปทำให้สีมันจืดลงมาให้เหมือนกับแบบกล้องถ่ายฟิล์มอะไรเงี้ย จะเรียกว่าทำแทบจะไม่ได้เลยนั่นเองครับ <laughs> ก็คือ look ของกล้องตัวนี้มันจะดูเหมือนกล้องวิดีโอนิดนึง แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลย แล้วก็ไหนๆเราก็พูดเรื่องการแต่งภาพหลังจากที่ถ่ายแล้วเนี่ย อีกอย่างหนึ่งที่อาจจะด้อยกว่า GoPro อันนี้พอสมควรก็คือความยืดหยุ่นของไฟล์ภาพนะครับ ก็คือ กล้องตัวเนี้ยเวลาถ่ายวิดีโอเนี่ยอัตราการอัดข้อมูลเนี่ยอยู่ที่แค่ 12.5 เมกะบิตต่อวินาที แต่ถ้าเป็น GoPro Black หรือ Silver เนี่ยจะอยู่ที่ 60 กับ 45 เมกะบิตต่อวินาทีนะครับซึ่งก็โอ้โหเยอะกว่ากล้องตัวนี้ประมาณ 4 3 หรือ 4 เท่าเลย เพราะฉะนั้นเวลาที่ถ่ายมาแล้วเนี่ยจะมาแต่งไฟล์ภาพทีหลัง พวกไฟล์ของกล้อง GoPro เนี่ยจะยืดหยุ่นกว่าเยอะเลย จะมาทำสีแบบเปลี่ยนโทนสีเป็นสีวินเทจทำสีให้จัดขึ้น หรือว่าจะเปลี่ยน contrast ลดเปลี่ยนโทนอะไรอย่างนี้ จะทำได้เยอะกว่าเยอะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิด คิดว่าชอบแต่งสีภาพหรืออะไรอย่างเงี้ยกล้องตัวนี้ก็อาจจะมีข้อจำกัดตรงนี้นิดนึง คือถ้าเราดึงสีเยอะไปเนี่ยภาพก็จะเริ่มแตกหรือว่าปรับ contrast เยอะไปภาพก็จะแตกเร็วกว่าใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าเกิดใช้ GoPro เนี้ยมันก็จะดึงอะไรได้ดึงโทน ดึง contrast ดึงสีได้มากกว่า แต่อีกจุดหนึ่งที่กล้องตัวนี้ทำได้ดีมากเนี่ยแล้วผมดีกว่าที่ผมคิดว่าเยอะเลยก็คือการจัดการเวลาที่เจอสภาพแสงความแตกต่างของแสงเยอะๆใช่ไหมครับ อย่างเช่นเวลาถ่ายวิวหรือถ่ายอะไรข้างนอกเนี่ยที่มันจะมีบางส่วนของภาพที่อยู่ในร่ม และบางส่วนภาพที่โดนแดดเต็มๆ อย่างถ้าสังเกตดูในคลิปนี้จะสังเกตเลยว่าตรงเท้าที่ยืนอยู่เนี่ย แสงค่อนข้างน้อยคืออยู่ในร่มใช่ไหมครับแล้วก็จะมีแสง ส่องเข้ามาตรงแถวๆสไลเดอร์เนี่ยซึ่งมันจะสว่างกว่าเยอะ ถ้าเกิดเป็นกล้องถูกๆปกติเนี่ย ภาพตรงเนี้ย ไม่ตรงที่แสงเยอะๆอาจจะขาวไปเลย หรือว่าตรงที่อยู่ในร่มเนี่ยอาจจะมืดไปเลย แต่อย่างที่เห็นได้ก็คือว่ากล้องตัวเนี้ย สามารถจัดการกับสภาพแสงนี้ได้ คือ Dynamic Range ค่อนข้างกว้าง เราจะสามารถเห็นได้ในรายละเอียดทั้งในส่วนที่ แสงน้อยหน่อย แล้วก็ในส่วนของที่แสงจ้า มันจะไม่ขาวโพลนหรือว่ามืดไปเลย แล้วอีกอย่างที่กล้องตัวนี้ทำได้ดีเลยก็คือการปรับสภาพตัวเองกับสภาพแสงที่เปลี่ยนไป อย่างสมมติถ้าเราถ่ายอยู่ข้างนอกที่แดดจ้าๆแล้วอยู่ดีๆเราวิ่งเข้ามาในร่ม กล้องตัวนี้จะสามารถปรับ ถ่ายกับสภาพแสงที่เปลี่ยนไปได้ดีมากเลย อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ ก็คือสมมุติอย่างตอนเนี้ยอยู่ข้างนอกสไลเดอร์ก็แสงค่อนข้างเยอะนิดนึง แต่พอสไลด์เข้าไปแล้วเนี่ย ข้างในก็จะมืดนิดนึงใช่ไหมครับ แต่ก็จะเห็นได้ว่ากล้องเนี่ยสามารถปรับตัวได้ค่อนข้างเร็วเลย โอเค มาถึงเรื่องสุดท้ายกันบ้างนั่นก็คือคุณภาพเสียงหรือคุณภาพไมโครโฟนของกล้องตัวนี้นั่นเอง ซึ่งผมต้องขอบอกเลยว่า คุณภาพเสียงของกล้องตัวนี้โอเคมากๆเลย ถ้าจะไปใช้อัดเสียงบรรยากาศเก็บเสียงเพื่อนๆ หรือมีเสียงดนตรีอย่างเงี้ยกล้องตัวนี้เก็บบันทึกได้ดีเลยนะครับ แต่ ที่พูดว่าดีเลยเนี่ยก็คือเวลาที่ไม่ได้ใส่เคสกันน้ำ ถ้าเมื่อไหร่ใส่เคสกันน้ำแล้วเนี่ย <laughs> ก็คือคุณภาพเสียงจะ drop ลงไปเยอะมาก คือเสียงมันจะค่อยลงไปเยอะเลยครับ คือจะไม่ค่อยได้ยินอะไรเลย มาแต่ซึ่ง จริงๆมันก็ไม่ใช่ปัญหาอะไร มากมายแล้วแหละ เพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ใช้กล้องแนวเนี้ยก็คือถ่ายมาแล้วก็เอาคลิปมาเอาเสียงเพลงมาใส่ทับอยู่แล้ว
ของเล่นมาใหม่
ต้มลอง test เสียงนี่เฮ้ยพี่คมลอง test เสียงนี่หวัดดีดิ
สวัสดีครับ
โอ้ดีมาก
สวัสดีครับ
สรุปสุดท้าย จะซื้อกล้องตัวนี้แทน GoPro ดีไหม อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆเลยนะครับ ก็คือว่าถ้าเลือกระหว่างกล้องตัวนี้ หรือ GoPro สมมุติถ้าจะซื้อมาถ่ายเองเล่นๆเนี่ย ผมว่าซื้อกล้องตัวนี้ก่อนดีกว่านะครับ อันนี้สำหรับถ้าจะเลือกระหว่างแค่กล้องตัวนี้กับ GoPro นะครับ คือจะมีกล้องอีกตัวหนึ่งคือ Xiaomi Yi ที่เพิ่งออกมาไม่นานมาเนี้ยซึ่งผมยังไม่มีโอกาสได้ทดลองใช้ดู อันนี้คนก็พูดถึงกันมากเลย ราคา 3,000 กว่าบาทเหมือนกัน คุณภาพเขาบอกว่า ดีพอๆกับ GoPro เลย อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่สมมติถ้าพูดถึงระหว่างแค่ตัวนี้กับ GoPro เนี่ย ผมว่าซื้อตัวนี้ก่อนดีกว่า คือถ้าอยากจะซื้อมาลองถ่ายเล่นๆเนี่ย อย่างที่พวกเรารู้กันนะครับ แล้วก็น่าจะเคยทำมาหลายครั้ง ก็คือซื้อมาอยากได้แต่ปรากฏว่าซื้อมาแล้วมาตั้งให้ฝุ่นเกาะเล่นใช่ไหมครับ ซึ่งโอกาสที่สมมติเราอยากได้อยากมาลองถ่ายเนี่ย โอกาสที่เราเล่นไปครั้งสองครั้งแล้วจะเบื่อเนี่ย มันก็มีอยู่สูงเหมือนกัน ใช่ไหมครับ อันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราซื้อมา 3,000 กว่าบาท เล่นไปครั้งสองครั้งแล้วเบื่อเนี่ย มันก็ยังไม่เสียดายเงินเท่าไหร่ แต่เราไปซื้อ GoPro หมื่นกว่าบาท 18,000 แล้วมาถึงแล้วไม่ค่อยได้ใช้เนี่ย อันนี้มันน่าเสียดาย สมมุติว่าถ้าเรา ซื้ออันนี้มา 3,000 กว่าบาท แล้วปรากฏว่าเอ้ยเราชอบถ่ายแบบ Action Cam มากเลย ใช้แทบทุกอาทิตย์ใช้แบบเยอะมาก แล้วก็อยากจะเริ่มแบบเพิ่มคุณภาพของ ภาพที่เราบันทึกได้แล้วเนี่ย ถึงตอนนั้นเนี่ย ไปเพิ่มเงินอัปเกรดเป็น GoPro เนี่ย มันก็เพิ่มอีกไม่ก็คือเหมือนเสียเงินแค่ 3,000 กว่าบาท เพื่อเป็นเหมือนค่าครู ค่าฝึกการถ่ายวิดีโอใช่ไหมครับแล้วค่อยไปอัปเกรดเป็น GoPro เนี่ยมันก็ไม่เสียดายเงินเท่าไหร่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดจะคิดว่าจะซื้อมาลองเล่นๆก่อน หรือว่าเอ้ยเหมือนรู้สึกแค่อยากได้ แต่ว่าไม่จำเป็นก็ผมว่าซื้อตัวนี้ก่อนดีกว่า แล้วอีกอย่าง Accessory ทั้งหมดสมมุติเราไปซื้อ Accessory ที่ของ GoPro มาเนี่ยพอเราอัปเกรดเป็น GoPro ทีหลังแล้วเนี่ย Accessory ที่เราเหมือนซื้อเอาไว้เนี่ยก็ยังใช้ได้ต่อไปอีกใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยในส่วนนั้น วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากไปกว่านี้นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดได้มีโอกาสลอง เซี่ยวหมี่ยีกล้องตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาเมื่อไหร่เนี่ยก็อาจจะมาอัปเดตกันว่าตัวนั้นมันดีกว่าตัวนี้ไหมเพราะราคาก็พอๆกันเลยใช่ไหมครับแต่วันนี้ก็แค่นี้นะครับ